เตรียมรับแรงกระแทกจากมหึมาคลื่นความสุขที่ล้นทะลัก
กับคอนโดสวนน้ำแห่งเดียวในรังสิตติดม.กรุงเทพ
และที่นี่คือ Cape Town Island ครับ ในฐานะนักลงทุนคอนโดนะครับ กลุ่มคอนโดเคปทาวน์ติดม.กรุงเทพ ที่นี่คือที่สุดของความอิ่มยิวแบบจุก จนแทบจะล้นทะลักออกปาก มีที่ไหนครับคอนโดราคาล้านกว่าบาท ได้ค่าเช่าเป็นหมื่น ได้ผลตอบแทน 8-10%ได้ขนาดนี้
และที่นี่คือ Cape Town Island คอนโดมหึมาสวนน้ำขนาดใหญ่จัดเต็มกว่า 50 โซนกิจกรรมกำลังมาสร้างตำนานบทใหม่ให้กับนักลงทุน นักศึกษาและวัยทำงานในย่านรังสิตแถมเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ปกครองที่มีน้องๆ พักอาศัยอยู่ในย่านนี้ กับที่พักดีสังคมคุณภาพ ปลอดภัยเดินทางสะดวก เพราะอยู่ใกล้มหาลัยมากเวอร์เลยค่ะ
ใกล้มหาลัยไม่พอยังใกล้ความสะดวกสบายรอบด้าน ทั้ง Mingle Mall ที่มีร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อแบบครบๆ แถมยังใกล้ Mingle Sport Village ศูนย์กีฬาอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ถูกใจวัยรุ่นพลังล้นกันไปเลย
ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง 8 ชั้น 7 อาคาร มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 1,770 ยูนิต ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ 17 ไร่กว่า โดยจะถูกแบ่งออกเป็น 2 โซนกิจกรรมทางน้ำสุดยิ่งใหญ่ โดยใจกลางอาคาร ABFG ที่เราอยู่กันตรงนี้คือ Andaman Beach feel ชายหาดริมทะเลสุดแสนจะ fantastic และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Caribbean Island เกาะสวรรค์ที่มีวังน้ำวน เหมือนเราลอยตัวอยู่ในสวนน้ำท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ
แค่อันดามันบีชเราสองคนก็แทบจะเดินไม่ไหวแล้วครับ เพราะหาดของเรากว้างใหญ่เหลือเกิน มองไปทางไหนก็เห็นแต่ผืนน้ำสุดลูกหูลูกตา มีทั้ง Sunwave Pool ที่เป็น lap pool แบบตี stroke เนี่ย รอบเดียวคือหอบแน่ แถมด้วยสระ feel ทะเลแหวก ที่พร้อมให้เรามาเตะคลื่นได้ทุกวัน พร้อมมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ กับน้ำขึ้นน้ำลง เปิดประสบการณ์ใหม่แบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน
และพบกับ Let's See Zone พื้นที่สีเขียวดุจดัง Paradise ให้เราใจฟูไปกับความร่มรื่นเหมือนเดินอยู่ริมหาด พร้อมกระโจนลงทะเล และเฮฮากันขั้นสุดก็ต้องวิ่งไปที่ Ocean Bar จะชมวิวมุมสูงหรือจัดปาร์ตี้ก็ทำได้เต็มที่ พร้อมสไลด์ตัวลงทะเลกันได้เลย
และทั้ง 4 ตึกที่ล้อมอันดามันบีชอยู่นี้นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับกิจกรรมมันๆ อีกเพียบ มาที่อาคาร A มาแนเว Active มี Sharing Lobby เป็นโถงต้อนรับขนาดใหญ่เพดานสูงโปร่ง มี Co-Meeting Room และห้อง Private Class ด้วย พอขึ้นไปที่ชั้น 8 เนี่ย ก็จะมีห้องดูหนังส่วนตัว มี Metaverse Zone เครื่องเล่นเกมล้ำๆทั้งนั้นเลย ทั้ง PlayStation Nintendo Switch VR Room พร้อมกับ Sport Club ที่มีโต๊ะพูลโต๊ะปิงปอง อีกทั้งยังมีเครื่อง Car Simulator และ Golf Simulator มาให้ชาวเคฟได้สัมผัสกันอีกด้วยครับ
มาที่อาคาร B เขามีความครีเอทีฟเริ่มตั้งแต่ Eco Lobby Design Friendly กับธรรมชาติ มีทั้ง Co-Kitchen ให้เราได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือในการทำอาหาร อลังการอย่างกระโถงรายการ MasterChef เลยค่ะ และมี Workshop Room สำหรับนั่งอ่านหนังสือ ระดมสมองช่วยกันทำงาน ปั่นงานส่งอาจารย์กัน
มาต่อที่อาคาร F ครับ F F ก็ต้องฟิตไง อยู่อาคารนี้กล้ามต้องแน่น ซิกแพคต้องมา เพราะเขามี The Large Gym ออกกำลังกายกันได้ทุกสัดส่วน เครื่องเล่นเยอะเวอร์ จะ weight training cardio ก็มีครบ แถมด้วย rock climbing สำหรับใครนะครับที่ชอบฝึกปีนผาต้องที่นี่เลย และจะบอกว่า Cave Hall Lobby ตึกนี้ก็สวยไม่แพ้ตึกไหนเลยครับ
มาที่อาคาร G มี e-space เป็นพื้นที่ที่ให้น้อง ๆ ได้มาระเบิดพลังสมองกัน มี Cave Class Lobby และ Cave Stu Space จะต้อนรับแขกหรือทำงานเงียบ ๆ ในมุมส่วนตัวก็จัดไป มี Co Lighting Space ให้นั่งทำงานบนพื้นที่ที่พร้อมเปิดจินตนาการ มี e-sport Room สำหรับสายตีป้อม และ Natural Space มุมสงบผ่อนคลายกับธรรมชาติด้วยค่ะ
และที่ rooftop บนอาคาร A และ G ยังมีการเชื่อมต่อกันด้วย Cave Sky สะพานลอยฟ้า พร้อมด้วยกิจกรรมอย่าง Roof Theater และ Barbecue Bar ให้ได้มาจอยกัน พร้อมรับชมวิวขอบฟ้างามๆกันอีกด้วย ข้ามฟากมาที่เกาะสวรรค์ Caribbean Island เราจะพบกับความเขียวชอุ่ม ดุจดังป่าใจกลางเกาะ และเกาะแห่งนี้ก็สุดแสนจะลึกลับ เหมือนอยู่ในใจกลางมหาสมุทร และเราก็ต้องสะดุดกับวังน้ำวน
พร้อมนำพาทั้งกายและใจให้ไหลล่องลอยไปกับสายน้ำ
ที่นี่คือวังน้ำวนดุจดั่งลากูนขนาดใหญ่ ที่พร้อมให้คุณไหลล่องลอยไปพบประสบการณ์ใหม่ ผ่านทั้งอุโมงค์ปริศนา Tunnel Ring ลอดใต้สะพานผ่านธรรมชาติที่เขียวชอุ่ม Tree Funnel และมาจบวันแบบ joy ๆที่หอคอย Sunshine Tower จะเปิดตี้หรือชิลวี่ประจำวัน Caribbean Island ตรงนี้ก็พร้อมส่งพลังแห่งความสุขให้คุณแบบล้นๆอย่างแน่นอน
และเกาะสวรรค์ของเรานะครับ ถูกโอบล้อมไปด้วย 3 อาคาร กิจกรรมข้างในก็แน่น ไม่แพ้ฟากกันนู้น ที่อาคาร C นี้สุด fun ไปกับกิจกรรมเพื่อความบันเทิง จะห้องดูหนังอ่านหนังสือ สตูดิโอถ่ายภาพ และมุมชิลก็มีมากมาย ส่วนอาคาร D ครับ มีความ passive มีห้องจัดปาร์ตี้ห้องร้องเกะ มีmulti-sport court ที่ rooftop และอาคาร E ก็จะมีทั้งห้องซ้อมเต้น ห้องโยคะ และ YouTuber live studio เอาใจสายออนไลน์ด้วย
เห็นขนาดนี้แล้วไม่ว้าวให้รู้ไปกับที่นี่ Cave Town Island คอนโดที่มีกิจกรรมทางน้ำสุดยิ่งใหญ่ เรียกได้ว่าเป็น The Fantastic Island ให้ทุกคนได้สนุกสุดมันตลอด 365 วันกันไปเลยค่ะ ที่นี่มีห้องพักหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะคะสำหรับห้องในรูปแบบเริ่มต้นจะเป็น One Bed Special ขนาด 22 ตารางเมตร ถึงจะมาในขนาดเริ่มต้นก็ดูแล้วอยู่สบาย หรือใครจะดูเพื่อลงทุนปล่อยเช่าห้องนี้คุ้มแน่นอน และถ้าอยากขยับไซส์ขึ้นมาอีกนิด One Bed ขนาด 24 ตารางเมตรก็รอคุณอยู่ ได้โซนนอนและโซน Living แยกกัน ด้วยกระจกบานเลื่อน ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ใครสายปล่อยเช่า นิชาเชียร์2ห้องนี้เลย
และถัดมาครับ ห้องใหญ่ขึ้นมาอีกกับ One Bed Exclusive ขนาด 28 ตารางเมตร อยู่ 2 คนสบายๆ ได้ห้องนอนกั้นแยกส่วน แถมด้วยครัวปิดติดระเบียงทำอาหารได้อย่างจริงจัง และด้วยความเป็นห้องหน้ากว้างเนี่ย ก็ได้ living กว้างไปด้วย ห้องดูโล่ง โปร่งสบาย น่าอยู่มากเลยครับ และถ้าใครอยากได้ห้องขนาดใหญ่พร้อมพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ที่สามารถประยุกต์เป็นห้องฟังก์ชัน 2 ห้องนอนได้ ก็ต้องห้องนี้เลยกับ One Bedroom Plus ขนาดประมาณ 37 ตารางเมตร ทุกโซนแบ่งเป็นสัดส่วนจริงๆ Feel like home อย่างกับอยู่บ้านยังไงอย่างนั้น มหึมาคอนโดสวนน้ำใหม่ใหญ่เบ้อเริ่มแห่งเดียวในรังสิตติดม.กรุงเทพมาพร้อมกิจกรรมสุดมันกว่า 50 โซน มีทั้งชายหาด ทั้งเกาะสวรรค์ พร้อมให้คุณกระโจนสู่ความสนุกได้แบบไม่ซ้ำในทุกวัน
และทุกคนต้องเตรียมรับแรงกระแทกให้ดี เพราะครั้งนี้เคฟเขาจัดหนักจัดเต็ม โดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาในย่านรังสิตที่ต้องสำลักความสุขแบบไม่รู้จบ และได้แสดงศักยภาพที่มีออกมาในตัวได้เต็มที่ผ่านกิจกรรมมากมายในโครงการ
สำหรับนักลงทุนก็ต้องตั้งรับกับผลตอบแทนดีงาม ที่เตรียมจะถาโถมประเดประดังกระหน่ำเข้าใส่ เพราะไม่มีที่ไหนจะให้ยิวปังได้เหมือนที่นี่ คุณนายไม่ได้โมนะคะ เพราะจากประสบการณ์ตรงของคุณนายกับนักลงทุนมืออาชีพทั้งหลาย กล้า confirm เลยค่ะ ว่าคอนโดในกลุ่มเคฟทาวน์ให้ยิวสุดปังจะต้องบอกต่อ และแน่นอนเลยว่าเคฟทาวน์ไอแลนด์จะต้องสร้างผลตอบแทนให้เรามากถึง 8-10% อย่างแน่นอนค่ะ
ผู้ปกครองที่น้องๆอยู่ที่นี่นะครับอุ่นใจหายห่วงได้เลย กับสังคมคุณภาพ มีความปลอดภัยเข้มข้น ตั้งแต่หน้าโครงการจนถึงประตูห้อง โดยรอบก็อุดมสมบูรณ์ หาของกินของใช้ได้ง่าย และที่สำคัญครับบุตรหลานของท่านสามารถเดินทางไปเรียนม.กรุงเทพได้อย่างสบายๆเลยครับ
และทำเลนี้ยังมาพร้อมการเดินทางที่สะดวกสบาย ทางเข้าโครงการติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วน และอนาคตนะคะจะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยาย รวมถึงโทเวส่วนต่อขยาย พุ่งตรงมาที่นี่เสริมศักยภาพของทำเลเข้าไปอีกเป็นเท่าทวี
และไม่ใช่แค่มหาลัย ทำเลนี้ยังเต็มไปด้วยแหล่งงานขนาดใหญ่อีกมากมาย ที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ต้องการหาที่พักเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเคฟทาวน์ของเราถึงฮอตขนาดนี้
วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ พร้อมให้คุณได้เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศจริง ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องทั้งอิ่มทั้งฟิน และร้องอู้หูว่านี่หรือคือคอนโด เพราะหลายคนจะหลงคิดว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนน้ำนะ เตรียมเข้ามารับมหึมาคลื่นแห่งความสุขกระแทกเข้าใส่กันได้เลยนะครับ
วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจโครงการสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไว้มีโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้เรา 3 คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอบาเชบมีชาบิ
<laughs>